อ่าก็ทักทาย เอฟ ซี พี่ปานาอานะครับผมพ่อพ่อแม่ทั้งหลายที่ติดตามลาวพัฒนาช่องรันคนฮักหวยนะครับแล้วก็ฝากรัฐบาลไทยด้วยนะรอบนี้รัฐบาลไทยผมสรุปให้แล้วไปที่ช่องสูตรสูตรลับนำโชคเลยนะนี่นี่นี่ช่องนี้เลยนะครับสูตรลับนำโชคนะอย่าลืมนะวิงวดนี้ผมมั่นใจนะว่าเลขผมเจาะน่าจะมานะครับ ช่องนี้นะไปตามดูได้เออรีบเลยฟาวเนี่ย พ่อพ่อแม่ทั้งหลายฝากไปเบิ่งด้วยครับสูตรลับนำโชค เอออ่ะ ก็สำหรับใครที่ตามลาวพัฒนาเมื่อคืนนะครับ ว้าวตัวสุด ใบเจาะกับตารางตารางผมไม่มานะรอบนี้ แต่ตัวเจาะผมมาผมไม่มีเจ็ดตัวเดียวก็คือไม่ได้เอาเจ็ดมา <laughs> แล้วแล้วไม่ได้เน้นมากโดยสองเจ็ดไม่คิดว่าเขาจะมาเพราะว่าสองเจ็ดผมให้รัฐบาลไทยนะผมให้รัฐบาลไทยที่สองเจ็ดล่างด้วยแล้วมันออกล่างลาวเมื่อคืนโอ้โหผมเสียดายมากคือไม่อยากให้ออกอ่ะ ผมมองไว้ว่าน่าจะอยู่ที่สองห้า สองสี่หรือไม่ก็ประมาณนี้สองห้ากับสองสี่แล้วจะไปออกรัฐบาลไทยที่สองเจ็ด แต่ทีนี้พอออกสองเจ็ดปุ๊บรัฐบาลไทยผมจะไปไหมแต่ก็ไม่แน่นะ หรือเขาเพราะเพราะว่าแต่หลังๆมาคือเขาไม่เอาลาวไปออกแต่งวดนี้ไม่แน่นะครับอาจจะเป็น สองเจ็ด เพราะผมเน้นล่างมากเลยสองเจ็ดรัฐบาลไทย เขาออกสองเจ็ดมาก่อนเลยก็ผมจับกันไว้คิดว่าสองน่าจะมานะครับ แต่มั่นใจห้าสองมาก ดูดิห้าไปอยู่หน้าหน่อยห้าสี่ สองเจ็ดเนี่ยสองสี่คืออยู่ประมาณนี้แหละไม่สองห้ากับสองสี่ไม่น่าจะเอาสองเจ็ดสองหกคือสองเจ็ดกับสองหกเนี่ยผมไม่ค่อยจะ มั่นใจเท่าไหร่ในลาวนะเมื่อคืนเพราะว่ามัน มันมันต้องไปที่รัฐบาลไทยอย่างเดียวไงตัวเนี้ยสองตัวเนี้ย <laughs> เออพอออกสองเจ็ดนี่ผมก็เลยโอ้ย อืมไม่อยากให้ออกตัวนี้นะครับอยากให้ออกสองห้าสองสี่มากกว่า พอผมไปเน้นสองตัวเนี้ยที่รัฐบาลไทย อืมผิดหวังเล็กๆแอบผิดหวังแต่แต่ดีใจแต่คิดว่าคือดีใจที่มันมาตัวที่เรามองไว้ก็คือเลขสองผมมั่นใจว่าเลขสองผมจะต้อง มานะครับ นะอุตส่าห์เน้นสอง สูตรสี่ทิศหลุดนะ ก็เข้าแค่ตัวเจาะนะก็สี่งวดติดแล้วที่เราเจาะแบบเข้าต่อเนื่องนะครับ เจาะมาอ่ะแล้วก็ สายเหนื่อยเลขสองนะครับ ส่วน สูตรนี้ สูตรสี่ทิศผมหลุดนะครับก็คือตัวเจาะมันไม่มีสองเจ็ดนะมันมีแต่สอง เข้าแต่เด่นสองนี่แหละ นะครับ นอกนั้นเจ็ดไม่มีพอออกเจ็ดสองตัวแบบนี้ก็เลยพลาดไปเลยนะครับ เจ็ดสี่ไม่มี สูตรนี้ได้สี่ห้าศูนย์หนึ่งก็เข้าที่สี่ก็คือสี่ สองสูตรเนี้ยมันมันจะต้องมีบางทีมันจะต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดอ่ะอย่างสูตรนี้หลุด แล้วสูตรนี้มันเข้านะแต่สี่ตัวนี้มันจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเข้า เลขสี่ซึ่งตรงนี้ผมไม่มีสี่ผมดันไปมีห้านะผมเลยมั่นใจว่าสองห้าผมมานะโอเคตามนี้นะครับนี่มาดูกันต่อนะเขาจะหลุดต่อเนื่องสามงวดติดไหมสำหรับสูตรสี่ทิศที่จับคู่นะไม่เข้ามาสองงวด แต่ผมเอาสูตรนี้มาให้ดูนะก็คือดูสูตรนี้ไปประกอบก็แล้วกัน สูตรนี้นะรอบนี้ผมมองดูตัวเลขแล้วมีมีสิทธิ์มาอยู่นะครับก็เลยอ่ะไปดูกันต่อก่อนที่ผมจะสรุปสรุปผมลงให้เย็นนี้ก็แล้วกันครับ เดี๋ยวอาจจะช่วงดึกๆหน่อยเนาะก็ไปไล่ดูช่วงเช้าก็ได้เออเพราะว่ามันจะวุ่นวายกันเลยและรัฐบาลไทยออกเอามาดูสูตรแรกกันก่อนนะครับสถิติวันพุธเดี๋ยวเพิ่งดูก็ได้สถิติวันพุธรอบที่ผ่านมาเราทำผลงานดีเกินคาดนะครับผมจะเจาะเข้าอีกไหม <laughs> รอบที่แล้วสูตรสี่ทิศผมมาหมดเนาะทุกทิศทุกทางนะเฮ้ยมันออกคล้ายๆกันเลยอะเจ็ดสี่สี่เนี่ยมันเอาตัวเนี้ยเออเจ็ดสี่สี่ สี่หนึ่งห้าอันนี้คือวันพุธที่แล้วนะมันออกเจ็ดสี่สี่ สี่หนึ่งห้าซึ่งสามตัวแตกสูตรสี่ทิศผมเข้าอ่ะรอบนี้ต้องลุ้นอีกทีหนึ่งว่าวันพุธผมจะเข้าไหมสูตรสี่ทิศรอบที่แล้วเห็นไหมเนี่ยเข้าห้าหนึ่งแล้วผมจับสี่หนึ่งห้าซึ่งบทสรุปผมให้สี่หนึ่งห้าตรงๆนะครับวันนั้นพลาดมันเบิ้ลสี่สี่ใช่ไหมเออสี่ตัวผมไม่แตกนะผมแตกแค่สามตัวเนี่ยสองตัวแล้วก็สามตัวเนาะก็เข้าหนึ่งห้าตัวเน้นแล้วก็สี่หนึ่งห้าอ่ะรอบนั้นวันพุธเรามาดีเกินคาดทีนี้เราผลงานดีขนาดนี้มันจะดีต่อเนื่องไหมสำหรับวันพุธโอเคอืมสูตรสี่ทิศสูตรแรกผมได้แบบนี้ครับเก้ากับศูนย์สูตรที่สองสูตรที่สามชนกันเยอะเลยเก้าศูนย์สูตรที่สี่ก็คือสูตรหลักเจ็ดแปดศูนย์สามนะครับทีนี้เลขในพีระมิดก็จะต้องมีไว้เลขน้อยนะครับเจ็ดแปดศูนย์สามหกเจ็ดแล้วก็เก้าศูนย์นะครับแค่นี้อ่ามาดูตัวเจาะเลยหกเจ็ดก่อนกันแล้วกันเอาหกหกเจ็ดหกแปดหกศูนย์หกสาม เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม แล้วก็เก้า เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าศูนย์ เก้าสาม ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สาม สิบหกชุดเองนะครับงวดนี้น้อยเพราะว่าตัวเลขมันชนกันเยอะเก้าศูนย์ อ่าทีนี้มาดูสูตรเอ่อที่นำมาเปรียบเทียบดูนะรอบนี้จะมาหรือเปล่ามันได้อะไรหลักพันคือสอง สอง สองเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สองกับสามนะครับ อ่ะหลักร้อยล่ะเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ ห้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเหมือนกัน โอ้โห น่าจะมานะครับสองกับสาม ชนกันทั้งสองตัวเลยนะสอง สองสูตรเลย สอง สามทีนี้มาดูสูตรนี้มีสองมีสามไหม สองไม่มีมีสาม หกสามเฮ้ยเจ็ดสาม เก้าสาม ศูนย์สามนี่มันตัวเลขที่ผมเน้นรัฐบาลไทยเลยนะ <laughs> สองเจ็ดผมไปแล้วเออหกสามเจ็ดสาม แน่มันมีสองตัวนี้ที่ผมมองไว้รัฐบาลไทยอยู่หกสามเจ็ดสาม อ่ะ มีเปอร์เซ็นต์มาครับสี่ชุดนี้คือถ้ารัฐบาลไทยไม่มา ลาวจะต้องมา <laughs> นี่แหละสี่ชุดนะครับ เป็นตัวเลขที่ผม เน้นอยู่ที่รัฐบาลไทยด้วยอยากรู้ตัวไหนเน้นก็ไปดูเอา นะมีสิทธิ์มานะรอบนี้ แต่เลขมันจะสูงไหมล่ะ มันพุธมันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่มันมีอยู่อาจจะสูงผสมต่ำมาประมาณนี้ ตอนนี้ผมมองเลขศูนย์ด้วยอ่ะ จริงนะ วันพุธนะสถิติวันพุธอ่ะผมไล่ดูแต่ตัวนี้ไม่น่าจะ มันจะมีแค่ตัวนี้น่ามอง ศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์ อ่ะสี่ชุดนี้ลองดูนะมันชนกันที่สาม สองไม่มีสองอาจจะ ไปเกี่ยวข้องกับสูตรอื่นสูตรอื่นเนาะผมขอดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันสำหรับการชุดสรุป ชุดสรุปมันจะแตกแบบนี้ไหม เนี่ยมันจะแตกสี่หนึ่งห้าไหมวันพุธนะครับรอดูครับ เอออันนี้คือรอบที่แล้วนะครับวันพุธลองเทียบดูก็แล้วกัน หนึ่งสี่ห้า สี่หนึ่งห้าตรงๆรอบที่แล้วจับได้เยอะนะแต่ว่า พอไปสรุปแล้วมันเข้าอ่ะ เออเนี่ยสูตรนี้มันมีหนึ่ง สูตรนี้สี่ห้ารอบนี้มันชนกันเลยนะสองสามคิดว่าน่าจะมา สองสามต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมาครับ นะทีนี้ตัววิ่งผมจะให้อะไร รอเย็นนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ฝากสูตรสี่ทิศไว้พิจารณาก็แล้วกันหกสามเจ็ดสามเลขสวยนะครับสาม สี่ชุดเนี่ย เออ นะครับ สี่ชุด ลองดูก็ได้ มันเป็นเลขรัฐบาลไทยด้วย เออ ยังไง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 ซองชุดเนี้ยมันยังไง มันจะแย่งรัฐบาลไทยจนหมดเลยหรือไงนะครับเอารอดูแล้วกัน เย็นนี้ ครับผมรอชุดสรุปโชคดีครับ